สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน ไอ จี กันนะคะก่อนเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ และอีกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดการสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น ไอ จี นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ บริการตรงนี้ของผู้ติดตามมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันค่ะ ขอเลือกเป็นบริการพิเศษเลยนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ใส่ไปหนึ่งร้อยนะคะ ในราคาเจ็ดบาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่นึงค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่อยู่สองช่องทางนะคะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ กับคริปโตสามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนใดสนใจในในบริการของเว็บไซต์นี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถนำเลขออเดอร์มาวางตรงข้อความตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า ไอ จี กันนะคะ ยอด Follow ยอดผู้ติดตามขึ้นกันหรือยัง ยอดเดิมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ